ดีค่ะไพ่เล่าเรื่องในค่ำคืนนี้มาแล้วนะเพื่อนๆ มีแม่หมอแล้วก็มีไอ้ตัวเล็กของแม่หมอที่ส่งเสียงแก๊กแก๊กแก๊กอยู่นะ ทนรำคาญนิดนึงแม่หมอก็ไม่รู้จะทำยังไงให้เขาเงียบปากเหมือนกันน่ะ เพราะว่าแม่หมอลงมานอนในห้องรับแขกค่ะไม่ได้นอนห้องตัวเองในวันนี้นะ เพราะว่าลูกๆของแม่หมอเขาไปเข้าค่ายที่ต่างจังหวัดแล้วตัวเองเล่นเปิดร้าน Delivery ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยขี้เกียจขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะ มันก็เลยได้ยินเสียงไอ้ตัวเล็กเนี่ยในห้องรับแขกนี่แหละนะ เพิกเฉยเสียงเขาไปเลยนะเพื่อนๆ มาดูไพ่แม่หมอสนใจแม่หมอดีกว่านะ มาตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้ แล้วก็อยากทราบดีๆนะคะ ขอให้ออกมาใช่ แล้วก็ตรงตามความเป็นจริงที่สุดเลยนะ แม่หมอขออนุญาตไปเร็วๆเลย เพราะว่ายอมรับแหละว่าเสียงเขามันก็บาดหูเหมือนกันน่ะ อืม ไหนดูซิเรื่องของใคร โอ้ เป็นใครคนหนึ่งค่ะในชีวิตของคุณที่ตอนนี้ คนที่คุณมาถามถึงแม่หมอมองว่าหน้าที่การงานเขาดีนะ เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้ว เอ่อ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการได้ ถ้าเป็นลักษณะของเป็นผู้บริหารไปในองค์กรที่เป็นลูกจ้างประจำอะไรเงี้ยได้ เพราะฉะนั้นอ่ะเขามีความมั่นคงในชีวิตแล้ว แล้วก็เป็นคนที่ดูแล้วมีบารมี มีอำนาจในในในแวดวงของเขานะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ รักคุณนะ แล้วก็อยากจะกลับมาคืนดีกับคุณ ถ้าเกิดว่าคุณทั้งกับทั้งคุณกับเขาห่างกัน แต่ถ้าเกิดพวกคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เป็นทิศทางว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้มันแน่นแฟ้นมากขึ้น Two of Cups เป็นลักษณะของคนที่อยากจะลงหลักปักฐาน อยากจะใช้ชีวิตร่วมกันอะไรแบบนี้ค่ะนะ ตัวของเขาเองอ่ะเป็นคนที่เรียกได้ว่า มีปัญหาและอุปสรรคเยอะแยะรอบด้านไปหมด และในทิศทางในอดีตคนคนนี้เป็นคนที่เคยเดินออกจากความสัมพันธ์ของคุณมาก่อน พูดง่ายๆก็คือพักความสัมพันธ์ อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานก่อนดีกว่า เพราะช่วงหนึ่งในชีวิตของเขาอุปสรรคชีวิตของเขามันรอบด้าน อาจจะหมายถึงการถูกเลิกจ้าง การลดตำแหน่ง เงินเดือนลดลง หรือว่าอุปสรรคของทาง กงสี ถ้าเกิดเขาทำงานกงสีนะ ก็เป็นทิศทางว่าแบ่งสรรปันส่วนอะไรที่มันไม่เพียงพอในลักษณะของวงศาคณาญาติของตัวเองอ่ะ มันเลยทำให้เหมือนกับว่าเขาต้องไปจัดการกับปัญหาตรงนั้น การที่เขามีคุณอยู่ในความสัมพันธ์บางทีมันอาจจะเป็นความรู้สึกของเขาอะนะว่ามันทำให้เขาอะไม่สามารถที่จะ ไป ในทิศทางที่เจริญงอกงามได้เพราะปัญหามันรอบด้านไปหมด เรียกได้ว่าเวลานั้นอาจจะยังไม่พร้อมที่มีใคร แต่ถามว่ารักคุณไหมคำตอบคือรักคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของเขาเนี่ยที่เขามองเนี่ยคุณเป็น The Sun ของเขา The Sun เป็นทิศทางเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแสงสว่างเป็นเป้าหมายในชีวิตที่เขาเลือกนะ เพราะฉะนั้นมันเลยเหมือนกับว่าใดๆก็ตามถ้าปัญหามันอยู่ที่ตัวเขา เขาขอไปเคลียร์กับปัญหาอุปสรรคของเขาก่อนดีกว่า เพราะยังไงก็ตามจะช้าจะเร็วคนคนนี้ เขาต้องกลับมาหาคุณ ซึ่งแม่หมอมองว่าแน่นอนค่ะ ตอนนี้เขาเคลียร์กับเรื่องราวต่างๆได้ละ และเขาก็อยากจะกลับมายังทิศทางของคุณเห็นไหมในอดีตปัญหามันเยอะมันรอบด้านหมด แล้วเขาคิดว่าเขาก็ดิกตัวไม่ได้เลยกับทิศทางที่มี นั่นหมายถึงว่าปัญหาที่เขามีอาจจะมีแนวโน้มสูงมากที่ทำให้ช่วงเวลาหนึ่งเขาไม่มีเวลาให้คุณเลยก็เป็นไปได้ เพราะว่าเขาอยู่แต่กับปัญหาและปัญหารอบด้าน ปัญหาคือมันเป็นดาบเห็นป่ะ ดาบก็คือคมหอกของดาบ นั่นหมายถึงว่า มีอะไรที่มันวิกฤตกับเขาอะในลักษณะแบบนั้น เขาไม่สามารถก้าวข้ามมาได้ แต่ในขณะที่เขามาไม่ได้ในใจเขาอะมือของเขาเขากอดสิ่งที่มันเป็นแสงสว่างในหัวใจของเขาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าสิ่งที่เขากอดเก็บไว้เนี่ยคือความสัมพันธ์ คือคนที่เขารักนั่นเอง มันเป็นทิศทางว่าเขาต้องการไปจัดการกับปัญหาของเขาในทิศทางในอดีตค่ะ แล้วเขาถึงจะกลับมาเริ่มต้นในเรื่องของทิศทางความรัก แต่เขาก็รับรู้อยู่ในใจมาตลอดว่าคนที่เขาจะมีอยู่แค่หนึ่งเดียวในใจนั่นก็คือคุณ คุณเป็นเดอะซันของเขานะ ตัวของเขาเองอะถามว่าอุปสรรคอะไรล่ะที่เห็น ไพ่ห้าถ้วยจะขยายกับปัญหาอุปสรรคที่เห็น ทีนี้ห้าถ้วยมาก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ไอ้สิ่งที่มันสร้างวิกฤตใส่เขาในตอนนั้นมันน่าจะเป็นความสัมพันธ์เก่าที่มีร่วมกัน ความสัมพันธ์เก่าที่มันคลาคาซังแล้วมันมัดเขาไว้อยู่รอบตัวแบบเนี้ยทำให้เขาไม่มีทิศทางมาหาคุณไหมทำให้เขาขาดอิสระในเรื่องของการมาหาคุณหรือเปล่าเพราะมันล้อมทุกด้านเนี่ยเห็นปะทั้งๆที่ในมือของเขาเขากอดเก็บความรู้สึกของคุณเอาไว้อยู่มันเป็นทิศทางความสัมพันธ์เก่าที่มันมีอะไรผูกกันไว้เช่นถ้าเขามีธุรกิจร่วมกันก็แปลว่าเออเรื่องของการเงินยังตัดสินกันไม่ได้ในลักษณะแบบนั้นก็ต้องประคับประคองกันต่อไปทั้งๆที่จริงๆก็ไม่โอเคกันอยู่แล้วประมาณแบบนี้หรือความหมายหนึ่งถ้าเกิดเขาแต่งงานหรือเขาเคยใช้ชีวิตร่วมกันกรณีที่เขาสร้างอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรร่วมกันมีหนี้สินผูกพันร่วมกันนั่นเองก็เป็นทิศทางว่าอาจจะต้องอยู่เพื่อจบปัญหากับการแบ่งเอ่อการแบ่งสินทรัพย์การแบ่งหนี้สินหรืออะไรตรงนั้นให้ได้ก่อนในลักษณะอย่างนั้นหรือว่าอาจจะเป็นปัญหาในลักษณะของการที่มีลูกมีเต้ามาพันผูกร่วมกันที่เขาจะต้องแก้กับตรงนั้นอะไรแบบนี้ค่ะมันเลยกลายเป็นว่าช่วงเวลาหนึ่งเขาไม่มีเวลามาหาคุณเลยก็เป็นไปได้มันเลยทำให้ เขากับคุณน่ะต้องห่างกันแต่พอเขากับคุณห่างกันน่ะในใจของเขาอ่ะมันสว่างเสมอในใจเลยนะว่าใจเขานั้นน่ะมีแต่คุณในทิศทางที่ห่างกันไปนะคะ The Moon ลงในฝั่งของเขาวันนี้เขาคิดเยอะในเรื่องของคุณนะ ค่อนข้างที่จะคิดเยอะแล้วก็ยิ่งดึกยิ่งคิดเป็นลักษณะของคนที่นอนคิดถึงคนในความสัมพันธ์น่ะเห็นป่ะอยากกลับมาหาแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาพร้อมแล้วนะที่เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณเนี่ยเนี่ยค่ะไพ่ The Fool ขึ้นนะไม่บังเอิญนะเนี่ยใช่เขาคิดแล้วว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดว่า เช้ามาหรือว่าหนทางอนาคตอันใกล้เขาเนี่ยจะออกเดินทางเป็นลักษณะของการที่ติดต่อกับคุณอีกครั้งนั่นเองนะเพราะว่ามันถึงเวลาสักทีละที่เขาจะได้อนุญาตให้ชีวิตของเขาอ่ะมีความสุขได้สักทีกับทิศทางของคนที่เขารักนะคะที่ผ่านมาคือเขาแบกปัญหาหนักต่างๆในชีวิตของเขามามากพอแล้วและตอนนี้ปัญหาเหล่านั้นที่เขาเคยเป็นเดอะแบกเอาไว้อะมันสิ้นสุดลงแล้วนั่นเองนะคะเขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างทั้งหมดที่เคยทำเอาไว้นะเพราะว่าตัวของเขาเขาอยากเริ่มต้นกับคุณนะคะในทิศทางของไพ่วันนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเทพคติดีกว่าว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ เพื่อนๆอิกนอเสียงไอตัวเล็กของแม่หมอไปก่อนนะ ท้าวกุเวนเกิดขึ้นท้าวกุเวนเป็นลักษณะของตัวของเขามีความมั่นคงแล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานและการเงินแล้วคือยินดีกลับมาในชีวิตแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆได้แล้วก็สามารถเริ่มต้นกับคุณได้แล้วนั่นเองนะเพราะฉะนั้นทำไมคนคนนี้จะไม่กลับมาล่ะเห็นไหมที่ผ่านมามันเป็นทิศทางวิบากของเขาเองที่ทำให้เขายังเริ่มต้นกับคุณไม่ได้ในตอนนั้นเพราะว่ามันยังมีของเก่าคาราคาซังมีหนี้สินมีอะไรต่างๆที่เขาต้องเคลียร์อยู่ในตอนนั้นนะคะแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ไม่ย่อท้อกับอุปสรรคอะไรในชีวิตของเขาทำให้เขาอะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นมาได้นะคะตอนนี้มีทิศทางของการที่อยากจะกลับมาวิงวอนร้องขออยากกลับมาขอโอกาสอยากกลับมาให้คุณเข้าใจเขาแหละว่าเหตุผลอะไรทำไมตอนนั้นเขาถึงต้องเลือกที่จะพักความสัมพันธ์นี้เอาไว้นะคะ แล้วไงต่อ พระแม่คงคาเขายังคิดถึงความดีสิ่งดีๆที่คุณทำให้กับเขาอยู่เสมอนะพระแม่คงคาเป็นลักษณะของคนที่ตั้งใจทุ่มเททุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเลยให้กับความรักครั้งนี้เพราะฉะนั้นทิศทางในอดีตที่คุณเคยทุ่มเทให้เขาเขามองเห็นค่ะมองเห็นถึงคุณค่าทุกอย่างและนี่คือเหตุผลที่ทำให้เขาต้องกลับมาหาทิศทางของคนที่เขารักและคนคนนั้นก็รักเขาซึ่งก็คือคุณนั่นเองนะคะ กลับมากลับมาอย่างกระทันหันด้วยนะเนี่ยเห็นไหมพระอาทิตย์ขึ้นชนตรงกันเพราะฉะนั้นนะมันมองว่าการที่มันมีกันและกันอ่ะชีวิตมันมีแต่ทิศทางที่เจริญงอกงามมีแต่ความมั่นคงและมีแต่แสงสว่างของชีวิตคือทิศทางที่มันเจริญนั่นแหละมันก็เป็นทิศทางว่าเขาจะปล่อยมือไปได้ยังไง The World คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขานะมันอาจจะช้าอยู่บ้างในเรื่องของที่เขาไปแก้ปัญหาบางคนอาจจะเป็นหลักปีแต่ใดๆก็ตามเขาก็ทำจนสำเร็จและตอนนี้เขาก็กำลังมุ่งหน้าที่จะมายังทิศทางความสัมพันธ์ของคุณความหมายก็คือพร้อมเริ่มต้นแล้วในความสัมพันธ์นะคะที่ผ่านมานั้นตัวของเขาเองเนี่ย อาจจะดูเหมือนกับว่าทำอะไรที่มันดูไม่ชัดเจนนะ แต่ตอนนี้ตัวของเขาอะภายใต้ที่ดูเหมือนไม่ชัดเจนจริงๆคนคนนี้เขามีคุณอยู่ในใจอะมันชัดเจนในใจของเขาอยู่แล้ว และสิ่งที่เขาจะกลับมาทำตอนนี้ก็คือการให้มันอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันมันได้ตั้งแต่อยู่ในความสัมพันธ์ไปจนถึงการการขอแต่งงานกันเลยด้วยซ้ำนะ เพราะตัวเขามีความรู้สึกว่ากับคุณนั้นเขาต้องรับผิดชอบในความรู้สึกของคุณนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle ว่าไพ่ Oracle จะสรุปว่ายังไงนะ แม่หมอก็หนงหูไอ้เจ้าตัวเล็กของแม่หมอเหมือนกันแล้วเนี่ย อืม ไหนมาดูซิว่าไพ่จะสรุปว่ายังไงนะคะ เขาลำบากเรื่องการเงินจริงๆ ในอดีตเขามีปัญหาคาราคาซังที่ว่าเนี่ยมีปัญหากับการเงินกับคนเก่าๆในอดีตนั่นแหละอ่ะชัดเจนเลยนะ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เขายังมาเต็มที่กับคุณไม่ได้ แต่ในการที่เขาจะกลับมาเนี่ยเขาอ่ะจะบอกคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะจริงๆคนคนนี้เขาไม่เคยมีอะไรปิดบังคุณ เขามีอุปสรรคเขาก็บอกคุณจริงๆว่าเขากำลังมีอุปสรรคอะไรอยู่นะ แล้วอะไรที่ทำให้เขาว่าไม่สามารถที่จะเข้าหาคุณได้ในช่วงชีวิตในระยะเวลาหนึ่งที่ผ่านมาประมาณแบบนี้นะ มันเป็นทิศทางของการที่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ใช้เวลาในการรอเวลาที่ให้ทุกอย่างที่มันคาราคาซังอ่ะ มันยุติลงเพื่อที่พวกคุณทั้งสองจะได้เริ่มต้นกันและกันอีกครั้ง เขายังมีความตั้งใจในทิศทางความสัมพันธ์กับคุณอยู่ เขาไม่ได้วางความสัมพันธ์ของคุณไปไหนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการพักความสัมพันธ์เพื่อไปจัดการปัญหาเก่าๆเพื่อที่จะกลับมารับผิดชอบในชีวิตของคุณต่อไปนั่นเองนะคะ เพราะคนคนเดียวที่เขามุ่งเป้าและคาดหวังก็คือคุณค่ะ คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา แรนดอมวันนี้เป็นเรื่องราวของใครคะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ หน่วงหูเขามากๆเลย มันอ้อนอ่ะ